เลขงวดนี้บ่หลายคู่ เข้าก็คือเข้า เลขมันมีเท่านั้นล่ะ เลขมันมีบนมีล่างเนาะ ผมให้ไปสามสี่คู่ห้าคู่ก็สิอยู่ประมาณนั้น เลขน่ะมันออกแค่บน แค่บนแค่ล่างแค่นั้นล่ะ ก็เฮาก็เฮ็ดสองคู่ไว้สามคู่ไว้ เพื่อตัวกันตัวหลุดตัวนั่นเนาะ เฮาก็ตามเลขตามวิเคราะห์เฮา เข้าก็คือเข้า
กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องอร พาโชค ชาแนลเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนเอเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเซียนเอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่มาปล่อยชุดโค้งสุดท้ายให้เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ ให้ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ หลายๆท่านก็รอคอยชุดโค้งสุดท้ายของเซียนเอเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ก็มาช้าเด้เนาะ เพราะว่าคือว่าล่ะ
งวดนี้มาช้าแน่จักหน่อย
ครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะ ผมก็บ่ทันได้ไคดีดอก แต่ว่าก็มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นแนวทางให้ได้คือเก่าเนาะ แต่ว่า
จ้ะ
ก็ยังเก็บอยู่ ยังเก็บอยู่ เพราะว่าผมล้มเนาะ บางคลิปผมก็ได้เว้าไปแล้วล่ะ แล้วก็ผมก็สิลงให้ไปนำ แล้วก็สิวิเคราะห์ไปนำ แล้วก็สิบ่หลายตัวเลขในงวดเนี่ย
บ่หลายแม่นบ่คะเซียนงวดนี้
บ่ บ่ บ่
อ๋อ
บ่หลาย
ให้เอฟซีเพิ่นได้ ท่านที่รอคอย อยากให้ไอ้เซียน
ครับ แต่ว่าก็บ่ งวดนี้ผมบ่ได้จับให้สามตัวเด้อ เพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุแล้วก็บ่ได้ค่อยได้เบิ่งในตัวเลขนะ เพราะว่าได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ประมาณ 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้วล่ะ ประมาณเกือบอาทิตย์ละ ก็ผมบ่ได้เบิ่งวิเคราะห์ในตัวเลขปานใดเนาะ เพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ ผมก็จับไว้ให้แล้วล่ะ แล้วก็ผมก็สิมาลงให้ เพราะว่าเลขจับสามหางนั่นผมอาจจะบ่มีให้เด้องวดนี้เด้อ เพราะว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ไป
มักตัวใดก็ค่อยไปหาตัวใส่เอาเนาะค่ะ
หาตัวใส่เอา
เซียนเพิ่นให้ไปที่สองตัว
สองตัว
ตัวที่สามให้เอฟซีหาใส่เอาเด้อจ้ะ
บนล่าง บนคือบนล่างคือล่างนั่นล่ะ คือเก่าหั่นล่ะ เนาะ ก็
งวดนี้เพิ่นบ่ค่อยสำบาย เซียนบ่ค่อยสำบาย
ผมบ่ค่อยสำบายครับ จ้ะ ผมบ่ค่อยสำบาย
ก็เลยบ่มีกำลังมกกำลังใจ แต่ก็จะวางแนวทางให้
วางแนว เอฟซีคือเก่า แนวทางให้คือเก่าครับ
เหมือนเดิมค่ะ
วางแนวทางให้คือเก่า ก็ผมให้เลขวิ่งไปเนาะ บางคลิปบางคนอาจจะบ่ทันเห็นเนาะ
จ้ะ
ผมให้ 8 กับ 1 เนาะ
งวดประจำวันที่ 16 เนาะค่ะเนาะ ครับ เซียนเพิ่นให้ตัวเด่นตัววิ่งไป
ครับ ผมให้ 8 กับ 1
เด้อจ้าเด้อ
เนาะ เลขชุดเต็มก็ให้ไปตามนี้เนาะ แคปไว้หน้าจอไว้ เพราะฉะนั้นก็ย้อนหลังเบิ่งแล้วก็แคปเอา เขียนไว้เอาเนาะ ผู้อีพ่ออีแม่ผู้ใดเพิ่นแคปบ่เป็นเนาะ นี่เด้อ อันนี้คือชุดเต็ม อันนี้ให้เบิ่ง ก็ เลขงวดนี้ให้ง่ายๆ ไปง่ายๆ แล้วเนาะ คันมันสิถืก มันสิเข้า มันก็เข้าคือเก่าหั่นล่ะ ให้ตัวใดไปก็เข้า ให้ตัวใดไปก็ถืก คันสิบ่ถืก คัดปานใด เฮ็ดนั่นปานใดก็คือเก่า คันมันสิบ่เข้า คันมันสิบ่ถืก นั่นล่ะ จ้ะ ให้คิดแบบง่ายๆ คิดแบบการเสี่ยงดวงของเฮาก็ให้เฮาคิดไปแบบนั่นดีกว่า เฮาคิดหลายก็เฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจซื่อ ก็นี่ล่ะ เฮาก็ปล่อยไปเฮ็ดไปตามแนวทางเนาะ เพราะว่าเลขผมก็เฮ็ดไปตามสูตร แล้วก็แนวทางที่ผมได้ร่ำได้เรียนมาเนาะ ได้ฝึกมา แล้วก็มาวิเคราะห์เฮ็ดเป็นสูตร แล้วก็ออกจากสูตร แล้วก็ไปวิเคราะห์ใส่ตัวเลข แต่ว่างวดนี้ ผมบ่ได้จับสามตัวให้ อาจจะจับสองตัวเฮ็ดเป็นแบบบนล่างเนาะ ผมเฮ็ดไว้แล้วล่ะ เหลือแต่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเบิ่ง เอาได้ไปลงทุน ได้เอาไปซื้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง เลขจับคู่ผมงวดนี้ แล้วก็โค้งสุดท้ายนี่ มันสิเป็นจั่งใด มันสิเข้าหรือหลุดบ่ วันที่ 16 เดือน 9 67 นี่เนาะ ก็พอไปตามสูตรคำนวณแล้วก็วิเคราะห์เนาะ ตามที่ผมได้คำนวณออกมาแล้วล่ะ ว่าเลขติดนี่ ติดนี่ มันสิมีหยังจั่งซี้นะ
จั่งใดทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่สนับสนุนเล่นการพนัน ดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อค่ะเด้อ
ก็ซื้อหยังคือซุงวดนั่นล่ะ ขอให้มี 8 ซื้อหยังก็ขอให้มี 1 เนาะ ซื้อหยังก็ได้เนาะ เลขผมสิได้ 8 กับ 1 เลขวิ่งเลขหลักของเฮา เพราะว่าสูตรคำนวณของผมมันคือเอาเลขวิ่งเป็นหลักเนาะ จะเข้าหรือหลุดก็รอมื้อวันที่ 16 เดือน 9 67 นั่นล่ะ ตามคือเก่า ผู้เอฟซีผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ก็บ่ทันได้รู้จักคุ้นเคยคาดหน้าคาตากันก็
มองกล้องหน่อยค่ะ ติดตามเบิ่งเซียน จ้ะ เนาะ มองกล้องด้วยค่ะ
นั่นแหละ มันก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละ
จ้ะ เอาติดเบอร์โทรไว้ให้ FC ด้วยนะคะเซียน
ก็
หลายท่านยัง
บ่เป็นหยัง
ไม่เห็นด้วย
นั่น
จ้ะ ยังบ่เคย บ่เห็น เดี๋ยวแปะไว้ตรงอื่นก็ได้ เอฟซีบางท่านที่เข้ามาอยากได้เบอร์โทรเซียนนำแน่ว่าซั่นจ้ะ จั่งใดเซียนก็แปะเบอร์โทรให้เอฟซีนำแน่เด้อจ้ะ บางคนก็อยากสายตรงเข้ามาหาเซียนโดยตรงนะคะเนาะจ้ะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีทางบ้านด้วยค่ะเด้อ พอดีมีช่างมาเฮ็ดบ้านอยู่ทางข้างๆ จ้ะ งวดนี้เป็นยังไงเซียน มั่นใจส่ำใดเนาะเบอร์โทรเด้อค่ะเด้อเบอร์โทรเซียนเอใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากมีสายตรงสายหลังบ้านคุยปรึกษากับอาจารย์หรือเซียนเอเพิ่นได้
ก็ รอบนี้ก็มั่นใจส่ำใดสิส่ำเก่าหั่นล่ะ
จ้า
ส่ำเก่า คันเข้าก็เข้าตรงคันเข้าก็เข้านี่ล่ะเข้าคือเก่าคันมันถูก
จ้ากระตุ้นให้ FC เพิ่นได้มีขวัญกำลังใจนำแน่เนาะ FC ทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ
ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะก็คือเก่าเนาะเพราะว่า ผมมาลงคลิปมื้อนี้ก็เว้าตรงๆก็ผมก็เบลอๆอยู่เบลอๆอยู่ ก็ นั่นล่ะไปตามตัวเลขคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่า ผมได้ว่าคัดคักแล้วล่ะบ่หลายคู่เด้อ บ่หลายคู่
จ้า
เลขวันนี้บ่หลายคู่เขาก็คือเขาเลขมันมีเท่านั้นล่ะเลขมันมีบนมีล่างเนาะผมให้ไป3-4คู่5คู่ก็สิอยู่ประมาณนั้นเลขน่ะมันมีมันออกแค่บนแค่บนแค่ล่างแค่นั้นล่ะ ก็เฮาก็เฮ็ด2คู่ไว้3คู่ไว้เพื่อ ตัวกันตัวหลุดตัวนั่นเนาะเฮาก็ตามเลขตามวิเคราะห์เฮาเขาก็คือเขา หลุดก็คือหลุดมันก็บ่มีหยังมากมายคันหลุดเฮาก็แก้ไขคันเข้าเฮาก็ดวงดีโชคดีไปเนาะ ผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางแล้วมาแบ่งปันให้ FC พ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้า
ได้รับชมได้สำหรับผู้เพิ่นมักเนาะเพิ่นมักในตัวเลข ก็คือเก่าหั่นล่ะ ผู้มักในตัวเลขก็ มามื้อนี้ก็ผมก็ได้ลงไว้ให้แล้วล่ะก็บ่มีหยังหลายดอก เลข ที่ผมได้ให้ไปก็มันสิมีอยู่ส่ำนี้ เนาะ
โค้งสุดท้ายของเซียนเองวดประจำวันที่ 16 เดือน 9 นะคะเนาะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดโค้งสุดท้ายของเซียนเอจ้า จ้าให้เพิ่นได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะส่วน แนวทางของเซียนเอก็มีบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะมีอยู่3คู่ก็มี10 11 14 17 97เนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใด เพิ่นมักตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อจังใดก็เป็นเพียงแนวทาง จะได้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นบ่สนับสนุนเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน
พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผมเรียน ระหว่างเลขวิ่ง8กับ1ผมเรียนตัวใดก็สิพอฮู้แล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
ผมสิบ่วงกลมให้คือเก่า เพราะว่าเบิ่งเอาเพราะว่าเบิ่งเลข2ตัวเอาว่าผมเด่นตัวใดมากที่สุด เพราะว่าเฮาจงแกล้งหลายผมบอกตรงรถมันก็บ่ดีมันบ่เบิ่งแต่เฮาเนาะมันเบิ่งฮอด ผู้เพิ่นเฮาคนเฮาผู้เฮาสิไปลงทุนนำนั่นล่ะ ก็ เพิ่นก็อยากได้เฮาก็อยากได้คือผมว่า แล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา ให้สังเกตเบิ่งเอาแล้วก็ผู้ใดมักลอยมักวิ่งก็มัก ไปเล่นไปจังใดก็
ส่วน FC ของเซียนเอเนาะค่ะเนาะส่วน
ก็ไปแล่นเอา
FC ที่อยู่หลังบ้านของเซียนเอเซียนเอลงให้ไว้หมดแล้วเด้อค่ะเด้อที่ผู้ใดที่อยู่หลังบ้าน ที่อยู่ในบ้านเซียนเอเซียนเอลงให้หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับแต่ว่าก็ช้าแด่เนาะช้าแด่แต่ว่าผมก็มาลงให้แล้วเด้อโค้งสุดท้ายเพราะว่าผมก็คือว่าล่ะผมบ่สบาย
จ้า ค่ะ
บ่สบายแล้วผมก็ได้มาลงให้แล้วล่ะแต่บางเที่ยก็อาจจะ
ค่ะ
ข้อความหรือคอมเมนต์หรือหลังไมค์หรืออิหยังที่ผมบ่ได้ตอบช้าเนาะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าผมบ่สบายเนาะผมบ่สบายแล้วก็ผมตอบช้าแด่ก็คือก็ถือว่าก็ยังมาเนาะก็ยังตอบให้เนาะ
ค่ะ โอเค จังใดกะ ค่ะจังใดก็ขอบคุณเซียนเอเนาะค่ะเนาะขอบคุณ
ครับ
FC ทางบ้าน ให้ไอ้เซียนเพิ่นไปกินหวานกินยาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอให้ FC ทางบ้านเฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้องวดนี้เซียนอวยพรให้ FC ทางบ้านนำแน่
ครับก็ สำหรับในตัวเลขก็ขอให้เฮงๆปังๆคือเก่าเนาะก็ให้อีพ่ออีแม่ ลุงป้าน้าอา เบิดซุผู้ซุคนก็ขอให้โชคให้หมานเนาะวันที่16เดือน9 67ก็ขอให้เลขเฮาเข้าเนาะ
ค่ะ
ขอให้เลขเข้าขอให้มันถูกเนาะปังๆเนาะ
ขอให้ปังๆยกช่องเลยเนาะค่ะเนาะจ้า
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เอาครับผมก็บ่มีหยังหลายดอกผมก็ขอตัว ไปพักผ่อนเนาะ
ค่ะพักผ่อนนะคะเนาะค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ FC ทางบ้านขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ